สวัสดียามบ่ายกับมิสเตอร์บีนโกโพนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง แล้วก็กดถูกใจให้กับมิสเตอร์บีนโกโพเพื่อเป็นกำกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปเสนอสังคม และก็ช่วยเหลือสังคมรวมทั้งช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองด้วย เพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งแทบจะเหลือแค่หนึ่งหนึ่งพันบาทนะครับ เอาไว้กินไว้ใช้เลี้ยงลูก แล้วก็เลี้ยงภายในครอบครัวเพราะมิสเตอร์บีนเป็นหัวหน้าครอบครัวที่จะต้องเลี้ยงพ่อแม่ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนั่นนะครับ จากที่คลิปครั้งก่อนนะครับ ที่เคยถามกันไปไปว่า ผู้ใดมีความรู้เรื่องซิป เรื่องซิปหรือว่าซิปแตกหรือว่าซิปไอมีปัญหาอะไรตัวตอนนี้ซิปนี้ซิปที่มีปัญหานะครับ มันซิปไม่ไม่เข้า แต่ว่าตอนนี้ผมได้พบคำตอบแล้ว เจอกับพี่สาวคนสวยคนหนึ่งที่ใจดีมากทำให้จนเสร็จเลยนะครับ แล้วก็ขออยากจะขอบคุณพี่สาวใจดีคนนี้นะครับ ชื่อพี่แขกแกทำงานอยู่แถวหลังอำเภออยู่ที่พีเอ็กนะครับ ก็นี่ครับ วันนี้ก็เป็นเรียบร้อยดีทุกอย่างแล้ว สามารถใช้การได้ปกติในยุคโควิดนี้ก็ต้องของไหนที่ประหยัดกันได้ประหยัดกันไปนะครับ เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อครอบครัวจะได้มีกินมีใช้ในยุคนี้นะครับ ก็ถ้าผู้ผู้ใดสนใจที่จะให้พี่แขกเย็บปักถักร้อยก็สามารถโทรมาถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ พี่พี่แขกที่ทำงานอยู่ที่อำเภอว่าการโคกโพ จังหวัดปัตตานี ฝีมือใช้ได้ครับผม สามารถใช้ได้ตามปกติแล้ว มันจะไม่สวยงามก็ตามก็สามารถปิดได้เวลาใส่โทรศัพท์แล้ว มันจะไม่หล่นนะครับ เพราะว่าแกทำอยู่อยู่ที่ที่นี่ครับ อย่าลืมมาอุดหนุนแกแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้แกด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีการพัฒนาฝีมือกันต่อไปนะครับ ท้ายนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเป็นห่วงทุกท่านนะครับ จากใจมิสมิสเตอร์บีนโกโพนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดถูกใจให้กับมิสเตอร์บีนโกโพนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ มีใครมีคอมเมนต์ใดก็ใส่ไว้ใต้คอมเมนต์หรือว่าจะติดต่อให้มิสเตอร์บีนไปโฆษณาให้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง แปด สี่ สอง ห้า สอง หนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ